สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอดีว่าลูกค้าถามกันเข้ามาครับว่า ถ้าเรามีเครื่องสแกนขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ไปสแกนกองดิน หรือกองหินหรือกองทรายนะครับ หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ มาสักอย่างหนึ่งเราจะรู้ได้ไงว่ามันมีพื้นที่หรือปริมาตรเท่าไหร่นะครับ ของข้อมูลที่สแกนมานะครับอ่าขอยกตัวอย่างเช่นนะครับ อันนี้ก็คือไปสแกนเรามี Data Scan ที่สแกนกองดินมาหนึ่งกองนะครับอ่านี่คือกองกองดินหรือกองหินหรือกองทรายอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเราอยากรู้ว่าไอ้ปริมาณของพื้นที่ที่กองอยู่เนี่ยไอ้ของเนี่ยมันมีปริมาตรทั้งหมดเท่าไหร่นะครับอ่ะเอ่อเพราะฉะนั้นวิธีการทำนะครับ เราสามารถหาพื้นที่หรือปริมาตรได้โดยการใช้ Polyworks Software นะครับ สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกเลยครับ ก็คือว่าตอนนี้ที่เราเวลาเราสแกนมาครับ ไฟล์ที่ได้มาครับ มันจะเป็น point cloud นะครับอ่าครับมันเป็น point นะครับ ซึ่ง point ตรงนี้มันมันถูกเรียงตัวกันนะครับ เป็นกลุ่มก้อนนั่นเองครับผมอ่าซึ่งมันก็จะได้เป็นพื้นที่นะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็ต้องทำการเอา point cloud เนี้ยครับมาเย็บเป็นผิวนะครับ วิธีการเย็บเป็นผิวนะครับ ก็ไปที่คำสั่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ create polygon data object นะครับ และทำการติ๊กทั้งหมดเลยนะครับอ่าและทำการกด create นะครับ โปรแกรมก็จะทำการเอา point ที่เราสแกนมาทั้งหมดครับ มาเย็บเป็นผิวให้เราแบบนี้ครับอ่าซึ่งที่เราจะได้ก็คือ merge หนึ่งนั่นเองนะครับอ่าก็คือไฟล์ mesh นั่นเองครับ ไฟล์ mesh คืออะไร ไฟล์ mesh ก็คือ ไฟล์ที่การทำการเอา point ที่เราสแกนมาครับ มาเย็บเป็นผิวเข้าด้วยกันนะครับอ่านั่นเองครับ หลังจากนั้นครับถ้าจะให้ดีนะครับ เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการคำนวณครับ แนะนำว่าให้ซ่อมผิว หรืออุดผิวให้เรียบร้อยนะครับแต่เคสนี้ผมจะไม่แสดงการซ่อมผิวนะครับ เพราะว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็ไม่มีฟังก์ชันในการซ่อมผิวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ซ่อมก็สามารถหาได้ครับ แต่สิ่งที่จำเป็นต้องทำครับ ต้อง cleaning data ที่คาดว่าจะส่งผลต่อการคำนวณนะครับ อย่างเช่นเอ่อ data ที่อยู่ด้านในครับ อย่างเช่น data ที่มันถูกลอยๆอยู่นะครับ ต้องต้องหาแล้วก็ลบลบให้ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะส่งผลต่อการคำนวณปริมาตรของเราได้นะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็ทำการ cleaning เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นครับสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือการสร้าง สร้างระนาบหรือว่าสร้าง พื้นระดับที่เราต้องการที่จะหานั่นเองครับว่าระดับอ้างอิงหรือพื้นที่อ้างอิงของของของงานก่อนที่จะกองอยู่เนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนนะครับวิธีการทำก็คือให้กด Space Bar หนึ่งครั้งครับ แล้วก็ทำการเลือกบริเวณใกล้เคียงครับ เพื่อสร้างเป็นระดับ อ่า อันนี้ก็คือพื้นที่ที่เราจะสมมุติว่า พื้นที่เราจะหาแค่นี้อ่า สร้าง plane หรือระนาบ method เป็นฟิต อ่าครับ กด create นี่ครับเราก็จะได้ ระนาบขึ้นมานะครับ อ่า ขณะที่กำลังประมวลผลนะครับถ้า เราบอกว่าไอ้ข้อมูลตรงนี้มันจะทำให้ พื้นที่ของคอมพิวเตอร์นะครับค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าอาจจะเมื่อเมื่อเสร็จแล้วครับอาจจะลบไฟล์ตัวนี้ทิ้งครับหรือไม่ก็อาจจะคลิกขวาครับแล้วก็ edit ignore ไว้ก่อนครับ เพื่อให้สะดวกและง่ายต่อการทำงานครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลมันก็จะ ไม่หน่วงคอมพิวเตอร์มากนักนะครับ เมื่อเราได้เทระนาบเสร็จแล้วครับต่อมาครับ เราต้องทำการสร้าง area หรือว่าทำการกำหนดขอบเขตพื้นที่ที่ต้องการจะหานะครับอ่ะเคสนี้ถ้าผมวงนะครับผมก็จะตีกรอบรอบๆนะครับ อ่ะผมจะตีคร่าวๆนะ โดยการไปที่คำสั่ง polygon อ่ะพอเลือก polygon เสร็จนะครับเราเลือกเป็น method เป็น anchor และก็ทำการเลือกเป็น close loop ครับ อ่ะ หลังจากเลือก close loop เสร็จปุ๊บนะครับต่อไปครับเราก็ทำการ ตีเส้นกำหนดขอบเขตครับ หนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็จะต้องทำการคลิกไปเรื่อยๆครับ ตามขอบเขตที่เราอยากได้ครับ ก็ทำการเลาะไปนะครับเลาะตาม พื้นที่ที่เรา ต้องการไปนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเลาะไปอย่างนี้ครับมันก็เลาะไปเรื่อยๆอาจจะเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขอหยุดวิดีโอก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่เลาะขอบเสร็จนะครับก็ค่อยตามไปดูเดี๋ยวจะอัดต่อครับผม อ่ะครับตอนนี้นะครับเราก็ทำการเลาะ มาครบรอบแล้วครับอ่ะเราก็ทำการคลิกขวาครับเพื่อยืนยันว่าเราทำการคลิก area เสร็จแล้วครับ คลิกขวา เราก็จะได้ไฟล์ poly ไฟล์ polyline ขึ้นมาครับ polyline นี้นะครับจะถูกสร้างอยู่บนขอบเขตที่เราทำการสร้างมานั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็จะบอกเส้นรอบรูปครับว่าตอนนี้เส้นรอบรูปเท่าไหร่ครับผม หลังจากนั้นครับ เราต้องทำการเปิด เจ้าตัว เมนูนี้ขึ้นมาครับ คลิกขวาครับ แล้วก็ทำการเปิด เปิด polyline ขึ้นมาครับ อ่า polyline polyline ตัวนี้ครับ เป็นคำสั่งที่จะช่วยให้เรา เอ่อบริหารจัดการเจ้าตัว polyline หรือว่าขอบเขตของของเจ้าตัวงานของเราได้นะครับ ค่าที่ได้จะแม่นหรือไม่แม่นหนึ่งเลยขึ้นอยู่กับ polyline นะครับสองขึ้นอยู่กับกลุ่มข้อมูลสแกนว่าเราจัดการดีแค่ไหนนะครับ อ่าครับ เมื่อได้มาแล้วครับ ต่อมา เราจะทำการเอาเส้นที่มันถูกเกาะอยู่บนโพโพ polygon นะครับ หรือว่าไอ้ไฟล์ mesh ของเราครับ เอาไว้ project ไปบน plane ที่เราสนใจนะครับ ตรงนี้ต้องดูสถานะนิดนึงนะ ขณะที่เรา anchor นะครับ มันจะเป็นสถานะ nominal นะครับ อ่า เพราะฉะนั้น plane เป็น mass นะครับ เราก็ต้องทำการคลิกขวา edit แล้วก็ไปที่ swap nominal measurement เพื่อให้ polyline ที่เราทำเมื่อกี้ครับ กลายเป็น mass เหมือนกับ plane ของเรานะครับ อ่ะ ทำการเลือก plane แล้วก็ polyline ค้างไว้ครับ ไปที่คำสั่งนี้ครับ project polyline onto plane project polyline onto plane ครับ พอคลิกปุ๊บนะครับ จาก polyline ที่มันเคยลอยอยู่นะครับ บน polygon ครับ มันจะถูกทำการ project แล้วก็ดึงลงไปบน บนขอบเขตของงานนั่นเองครับ บนขอบเขตของ plane หรือว่าขอบเขตของพื้นที่ความสูงที่เราต้องการจะหานั่นเองครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อมา ให้เราทำการเลือก ไปที่คำสั่งนี้นะครับ การหาปริมาตรนะครับ จะอยู่คำสั่งที่วงเวียนครับ แล้วก็จะใช้คำสั่งนี้ครับ อ่า measure volume นะครับ อ่า จะเป็นตัวนี้นะครับ เลือกเข้าไป อ่า พอเลือกเข้าไปปุ๊บเนี่ย โปรแกรมจะถามว่า โปรแกรมจะถามว่า เอ่อ plane reference ที่เราจะใช้เป็นตัวคำนวณครับ อยู่ที่ไหนนะครับ อ่า เราก็สามารถเลือกได้ครับ ตอนนี้ผมก็จะเลือกเป็น plane ที่สี่ที่เราเตรียมไว้นะครับ อ่า ต่อมาครับ จะหาปริมาตรด้วย ขอบเขตอันไหนครับ เราก็เลือกขอบเขตที่เราเตรียมเอาไว้ครับ อ่า ต่อมาครับ ตรงนี้ครับ เราสามารถเลือกได้ครับว่าเราต้องการที่จะให้คำนวณ อยู่บน plane หรือล่าง plane นะครับ อ่า หรือจะเอาทั้งสองข้างนะครับ เคสนี้ผมจะใช้เป็นลักษณะของ Ambro นะครับ ก็คือเอาบน plane เป็นหลักนะครับ ต่อมาครับ เอ่อตรงนี้ครับเราก็ใส่ขนาดหรือว่าใส่ขนาดของ ลูกบาศก์นะครับ หรือว่าเอ่อ เม็ด เม็ดปริมาตรนะครับ ที่จะเอาไปอัดเรียงตัวกัน ในพื้นที่ที่เราตีขอบเอาไว้ครับอ่าเราก็ กำหนดไปนะครับ หลังจากนั้นครับ เราสามารถกด preview ครับ แต่ตรงนี้ถ้ากด preview แล้วเนี่ยโปรแกรมก็จะทำการ generate เจ้าตัว ปริมาตรขึ้นมาให้เราดูเป็นลักษณะของวิวก่อนว่าว่าวิวที่เราจะได้ขึ้นมาที่เป็นปริมาตรเท่านี้ครับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ผมก็ทำการกด preview อันนี้ครับจะช้าจะเร็วนะครับ ขึ้นอยู่กับการจัดการ polygon นะครับ แล้วก็ คอมพิวเตอร์นะครับนะครับ เราก็จะเห็นว่าพื้นที่ที่ทำการ นี่ครับ อันนี้ก็คือพื้นที่ปริมาตรนะครับ ที่จะได้ออกมานะครับ อ่ะครับ หลังจากที่เราอ่าครับ พอใจ ต่อนะครับ หลังจากที่เราได้ขอบเขตเสร็จแล้วนะครับ อ่ะเราก็ทำการไปเลือก คำสั่ง หาปริมาตร อ่าครับ เลือก plane เลือก polyline เลือกเป็น Ambro ก็คือบน plane ครับ อ่ะ กด preview อ่าครับ เพราะฉะนั้นถ้ากด preview ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบเดิมขึ้นมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอ measure แล้วกันนะครับ อ่าครับ หลังจาก measure เสร็จนะครับ สิ่งที่จะได้ครับ เราก็จะได้ report ออกมาครับ อ่าครับ เพราะฉะนั้นครับ เราก็จะได้ report ออกมา หนึ่งเลยครับ ก็คือ Data ที่ใช้ mesh หนึ่งนะครับ แล้วก็ Polyline ที่ใช้ก็คือ Polyline ที่เราสร้างเอาไว้หนึ่งครับ จาก plane ที่เราใช้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นปริมาตรที่ได้มานะครับ ก็จะอยู่ที่ เท่านี้นะครับ อ่ะ อันนั้นคือ นี่คือลักษณะของการหาปริมาตรนะครับ หรือ volume ของงานนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ความยากของงานนี้นะครับ จะอยู่ที่การเตรียม polygon นะครับ กับการสร้าง polyline นะครับ หากมีสงสัยคำถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อ เข้ามาได้นะครับ ทางช่องทางที่ทิ้งไว้ให้นะครับ